ปลดล็อกศักยภาพการเติบโตแบบทวีคูณด้วย Network Effect คุณกำลังสร้างธุรกิจที่เติบโตจากการเชื่อมต่อใช่หรือไม่ แผนธุรกิจสำหรับ Network Effect System ของเราคือพิมพ์เขียวที่คุณต้องมีเพื่อสร้างแพลตฟอร์ม หรือบริการที่ยิ่งมีผู้ใช้มากเท่าไหร่มูลค่าก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น ในแผนธุรกิจนี้คุณจะได้พบกับ แก่นแท้ของ Network Effect ทำความเข้าใจว่าผลกระทบจากเครือข่าย คืออะไรและจะใช้มันเป็นกลไกขับเคลื่อนธุรกิจได้อย่างไร การวิเคราะห์เชิงลึก เรียนรู้วิธีการวิเคราะห์ตลาด คู่แข่ง และพฤติกรรมผู้ใช้เพื่อหาจุดเริ่มต้นที่เหมาะสม กลยุทธ์การขยายฐานผู้ใช้ วางแผนการตลาดและการเติบโตอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อดึงดูด และรักษาผู้ใช้กลุ่มแรกให้ได้มากที่สุด การสร้างมูลค่าแผนการสร้างรายได้ที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนเมื่อเครือข่ายของคุณเติบโตถึงจุดที่ทำกำไร ดาวน์โหลดแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์ พร้อมสมมติฐานการเงิน ห้า ปี และเริ่มต้นสร้างธุรกิจที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดได้แล้ววันนี้ คลิกเพื่อดาวน์โหลดฟรี ธุรกิจของคุณจะไม่หยุดอยู่แค่คนเดียวอีกต่อไป